วันนี้ก็เลยอยากจะมาสอนทำทรงลอน mermaid ให้ดูนะคะ วงจรอายุดิฉันคือสั้นเกิน
วงจรอายุผมค่ะ
เอาไม่ใช่อายุดิฉัน
อายุคุณเป็นคนเสียนะคะ
<laughs> แบลใสใครจะรู้ว่าเราอายุแปดสิบแล้วอะ
เฮ้ยเยอะไป
เออเยอะเยอะไปเหรอเดี๋ยวอีกหน่อยนะ ก็ทำลอนมาม่า mermaid ไม่ได้แล้ว เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเดี๋ยวผมหนาแล้วไง ใช้ booster ของ Yves Rocher พอผมหนาปุ๊บ กว่าจะหนีบเสร็จ โอ้โหสามชั่วโมงอะดิ
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
ขอกันเข้ามาเยอะมากกับทรงผมนี้ลอน mermaid นะคะ ในคอนเทนต์แต่งหน้าเซเว่นของไอตานะคะ ขอกันเข้ามาเยอะหนึ่งคนถ้วนล้อเล่นหรอก คือทรงนั้นมันน่ารักมากแต่รู้สึกว่าพอถึงวัยนี้เราก็อยากจะทำผมแต่งหน้าให้ดูแบบอ่อนเยาว์ดูน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาสอนทำทรงลอน mermaid ให้ดูนะคะ ว่าทำลอน mermaid ยังไงให้มันสวยให้มันเป๊ะให้มันดูไม่แบบไม่เป็นเพิงไม่เป็นยุ่งไม่เหมือนแบบฟูอะไรอย่างนี้นะคะ มา มาเริ่มกันเลยค่ะ น่ารักแน่นอน ซึ่งลอนที่เราจะทำก็จะเป็นลอนแบบนี้นะคะไอตาจะใช้เครื่องทำลอนผมหน้าตาแบบนี้เขาจะเป็นลอนประมาณนี้ มันจะไม่เล็กมากไม่ใหญ่มาก ถ้ามันเล็กมากมันจะเป็นฟูๆแต่ถ้ามันใหญ่มากมันก็อาจจะคลายง่ายนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มกันนะคะไอตาจะต้องแสกผมนะคะ ออกมาให้เป็นช่อๆก่อน อันนี้ก็คือผมของเรานะจ๊ะ ปกติแล้วเวลาทำลอน mermaid เนี่ยนะคะ เราจะต้องแบ่งช่อผมที่มันไม่ใหญ่จนเกินไป เพราะว่าถ้ามันใหญ่เกินเนี่ย ความร้อนมันจะเข้าไม่ถึงแต่ละช่อนะ เดี๋ยวจะจะแสกให้ดู อย่างช่อเนี้ย เดี๋ยวตาก็จะต้องมาแบ่งอีกสองช่อสามช่อนะคะ แล้วก็แอบมี trick ในการทำผมไม่อยากให้ผมเสียนะ ก่อนที่จะโดนความร้อนนะคะ ก็ใช้ heat protection spray เนี่ย สเปรย์ไปก่อน เทคนิคของไอตาก็คือต้องสเปรย์ในทุกๆชั้นนะ ไม่ใช่สเปรย์เฉพาะด้านนอกของผม อย่างนี้ไอตาจะแบ่งเป็นช่อใช่ไหมไอตาก็จะเก็บเก็บช่อไปก่อน แล้วก็ช่อไหนที่เราจะทำแล้วก็สเปรย์ลงไปก่อน เนี่ยพอเราสเปรย์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปล่อยให้เขาแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยพอแสกผมดิฉันแอบเห็นรอยแสกของผมนะ ที่มันแบบแอบขาวๆยังไงชอบกลนะคะ พูดถึงเนี่ยดิฉันน่ะเป็นคุณแม่ลูกอ่อนเธอ ตอนนี้ดิฉันเจอแล้วนะคะ ผมคลอดหลังร่วง เฮ้ยไม่ใช่ ผมร่วงหลังคลอด มันมาแล้วแม่เราเคยได้ยินแต่ตอนนี้เราเจอแล้วค่ะ มันประสบกับตัวเราเอง ปกติคนเราจะผมร่วงแบบวันละร้อยเส้นใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ดิฉันคือร่วงแบบเดินไปไหนก็ร่วงตามพื้น ดูได้เลย ตามพื้นบ้านตามออฟฟิศคือร่วง วงจรอายุดิฉันคือสั้นเกิน
วงจรอายุผมค่ะ
เอาไม่ใช่อายุดิฉัน
อายุคุณเป็นคนเสียนะคะ
<laughs> วงจรอายุดิฉันนี่คือสั้นเกินแกแป๊บๆเดินร่วงอีกแล้ว
วงจรอายุผม
เอ้าก็ยังพูดผิดอยู่อีกเหรอวงจรอายุผมของดิฉันมันสั้นเกินบางทีแบบเนี่ยลูบๆก็ร่วงติดมือไปซะงั้นแต่ว่าดิฉันมาเจออันนี้ละค่ะอันนี้วงจรอะไรยังไงจะไม่สั้นแล้วนะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ยแอบไปตามหาแชมพูที่แบบจะช่วยเรื่องผมร่วงพวกแชมพูพวก sulfate free อะไรอย่างนี้แต่ไปที่ร้านปุ๊บปรากฏไปโดนตัวนี้ตกจ้ะเป็นเซรั่ม booster ของ Yves Rocher จ้า ได้ตัวนี้มาดูแลความหนาของผมค่ะ นี่ Anti Hair Loss Hair Densifying Booster นี่ค่ะชื่อเขา เขาเป็นเซรั่มฉีดผมแบบสเปรย์นะคะ เวลาฉีดเนี่ยเขาจะเป็นละอองน้ำเลย แล้วก็บางเบามาก อย่างเวลาใช้เนี่ยเราแบ่งผมแบบนี้ไปแล้วนะคะ เราก็ฉีดตาม ตามแสกผม จึ๊บ เสร็จแล้วก็เอามืออ่ะนวด นวด นวด แนะนำว่าให้ใช้ฉีดตามแสกผมแบบนี้ แล้วก็แสกถี่ๆ ก็จะดีเพราะว่ามันก็จะทั่วหนังศีรษะทั่วหัวเรา เพราะเวลาผมมันร่วงมันไม่ได้ร่วงแบบจุดเดียวเนาะเธอเนาะ แสกนี้เสร็จแล้วเราก็มาแสกนี้นะคะ แสกละ สองสาม สเปรย์ก็ได้ให้ทั่ว เสร็จแล้วก็เอามือนวดนวดนะคะ ให้เขาซึมเข้าไปในหนังศีรษะ แสกนี้เสร็จแล้วก็เป็นแสกนี้ที่เราแสกไว้นะคะ จึ๊ก จึ๊ก จึ๊กเข้าไปนะคะ แล้วก็เอามือนวด นวด นวดเธอ แบบนี้เลย step แบบนี้เลย ปกติเนี่ยผมคนเราก็จะร่วงวันละร้อยเส้นเนาะเธอ แต่ดิฉันเนี่ยไม่ใช่เคสปกติค่ะ มันเยอะเกินปกตินะ ก็จะมีตัวนี้แหละ ตัว booster ตัวนี้ที่จะมาช่วยให้ร่วงน้อยลงแบบรู้สึกได้ เพราะว่าในนี้ค่ะ เขามี dipeptide แล้วก็ฟลาโวนอยด์สกัดจากธรรมชาติ ให้ผมเราเนี่ยอยู่ในหนังศีรษะเราไปนานๆ เธอไม่ bye bye เร็วเกิน แล้วเขายังมีการทดสอบอีกนะ เขาเอาคนที่อายุ ห้าสิบ บวกมาทดสอบจ้ะ ปรากฏว่าพบว่าผมเพิ่มขึ้น ห้าพัน เส้นเธอ ในระยะเวลาแค่ สอง เดือน เนี่ยแหละ มันเป็นเหตุที่ดิฉันตำมาลองฉันก็ฉีดฉ่ำคำหอมพวกเธอ ใครมีปัญหานี้ลองค่ะคือตั้งแต่ดิฉันเป็นแม่เนี่ยดิฉันจะอินเรื่องงานวิจัยเรื่องข้อมูลแบบเป๊ะๆปักๆหนาๆนะจ๊ะกว่าจะได้ตำอะไรมาลองเนี่ยและในเรื่องของความผมหนาขึ้นจริงไหมเดี๋ยวต้องใช้เวลาแต่ถามว่าร่วงน้อยลงไหมร่วงน้อยลงจริงเธอรับรู้ได้เวลาสระผมแบบกวาดลงมาแล้วแบบอ๋อมันไม่เหมือนแบบจากก่อนหน้านี้ที่มันจะเป็นเป็นกำๆตอนนี้มันก็น้อยลงนะแนะนำค่ะอย่างเวลาทำเนี่ยนะคะเราก็ต้องแบ่งผมให้ช่อมันไม่หนาเกินเนาะอย่างที่บอกเราก็เริ่มเลยแต่จะเริ่มให้มันชิดหนังศีรษะนิดนึงแต่ก็ไม่ต้องชิดถึงขั้นว่าหนีบไปปุ๊บแล้วร้อนปั๊บอะไรอย่างเงี้ยมันก่อนสวยมันก็จะแบบอันตรายซะก่อนเรางับไปหนึ่งงับก่อนนะคะหนึ่งงับแรกเนี่ยให้ชิดเท่าที่จะทำได้นะคะแล้วก็ให้ทิ้งเวลาที่งับไปให้มันนานนิดนึงยิ่งมันโดนความร้อนนานเนี่ยลอนก็จะชัดแล้วก็จะอยู่นานนั่นเองค่ะงับแรกออกมาปุ๊บเราจะเห็นรอยเราจะเห็นรอยหน่อยๆแล้วเราเอางับต่อไปให้มันพอดีกับลอนงับแรกอะเข้าใจปะ เข้าใจปะเออให้มันมีความแบบเชื่อมต่อกันเชื่อมต่อกันเพราะฉะนั้นที่เห็นใครผมลอนมาม่าสวยๆนะเธอต้องชื่นชมเขานะเพราะมันไม่ยากเอ้ยมันไม่ง่ายเอ้าตกลงยากหรือง่ายมันไม่ง่ายการที่จะได้ลอนคลื่นสวยๆนะคะมันยากแล้วใช้เวลาเนี่ยดูสิกว่าฉันจะงับทีละงับเนี่ยออกมาปั๊บแล้วดิฉันก็เออจะต้องเล็งนะเธอจะต้องเล็งมันถึงจะได้เป๊ะเพราะว่าถ้าเธอเล็งไม่ถูกงับซ้ำงับซ้อนหัก แนะนำว่าทุกครั้งที่ใครจะทำลอนมาม่านะคะเปิดคลิปดิฉันดูไปด้วยกด save คลิปนี้นะคะกดไลค์คลิปนี้กด subscribe นะคะ
เดี๋ยว แล้วต้นวิดีโอบอกลอน mermaid ตอนนี้มาม่าแล้ว
เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆเริ่มหิวสักพักหนึ่งเป็นลอนอูด้ง
เปลี่ยนเปลี่ยนเลยเออหิว เออ
อูด้งไม่เป็นลอนด้วยซ้ำเอ้าเนี่ยพูดไปตั้งนานแล้วยังไม่เสร็จเลยช่อเนี้ยมันใช้เวลาจริงๆนะแต่ว่าบอกเลยว่าถ้าเกิดทำออกมาสวยสวยจริงๆน่ารักอ่ะเน่
เออ
นั่นนั่นน่านี่เขาก็จะมีจังหวะของเขาว่ามีเข้ามีออกประมาณนี้นะคะอุ้ยตายละชีวิตคนเราจะอยากสวยอยากเด็กกว่าจะเสร็จนั่งหนีบกันไปชั่วโมงครึ่งเวลาถือเครื่องเนี่ยนะคะงับเข้าไปอ่ะอาจารย์จะถือให้ขนานกับพื้นไม่วางตั้งเพราะอย่างเวลาเราม้วนผมเราจะมีแบบองศาแต่เนี่ยให้เป็นแบบนี้นะคะถ้าตั้งเนี่ยลอนมันจะแปลกๆอ่ะแต่ว่ามันจะมีเทคนิคตอนช่อบนๆค่ะเออเดี๋ยวอีกหน่อยนะก็ทำลอนมาม่า mermaid ไม่ได้แล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเดี๋ยวผมหนาแล้วไงใช้ booster ของ Yves Rocher พอผมหนาปุ๊บกว่าจะหนีบเสร็จโอ้โหสามชั่วโมงอะดิใครจะมีเวลาตอนนี้ผมยังไม่เท่าไหร่ก็ยังทำได้อยู่เดี๋ยวไว้รอดูกันถ้าในอนาคตไม่ค่อยทำลอน mermaid มาม่าก็รู้เลยนะว่าผมมันหนาแล้วจ้า นี่นะคะชั้นนี้เห็นแล้วหิวเลยเนาะและอันนี้คือไม่ต้องส่งต้องสางไม่ต้องหวงต้องหวีนะคะใครที่ชอบม้วนผมแล้วหวีเช่นดิฉันเนี่ยต้องตั้งสติให้ดีก่อนสตาร์ทนะคะเพราะว่าลอนมาม่าหวีเท่ากับจบ <laughs> หวีเท่ากับลอนแตกเลยพังเลยอ่ะชั้นต่อมาเรายังไงคะ Heat Protect จ้า ไม่ต้องลอน ให้สูงเหมือนใครเขา เอาที่เรา จะลอนไหว <laughs> ถ้าที่ลอน ไม่ต้องปังเหมือนใครใครเอาที่ใจ เราจะไหว ครึ่งหัวก็พอ ถ้ามันเมื่อยอะนะ ไม่ได้มันต้องลอนไปเต็มหัวเนาะครึ่งหัวไม่ได้ค่ะลอนมาม่าลอน mermaid เป็นอะไรที่หยุดทำกลางทางไม่ได้นะคะประหลาดเวอร์ ลอนสุดท้ายนะคะช่อบนเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าไม่ว่าเราจะทำช่อล่างไม่สวยแค่ไหนแต่ถ้าช่อบนสวยเท่ากับสวยเอ้ย เอ้ยใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไปล้อเล่นล้อเล่นใหญ่ไป เดี๋ยวมันไม่สวย
ผมหนาไง
เอ้ยผมหนาไงฉีด booster ของ Yves Rocher ไปเมื่อกี้ ชอบบนเทคนิคคือตั้งครับ คือตั้งแบบนี้มันจะทำให้ข้างบนมันแบบ ยืนขึ้นมานิดนึง อ่ะได้ละหนึ่งช่ออ่ะต่อไป
เดี๋ยวต้องไปดูบ้างแล้ว
แล้วก็ลอนสุดท้ายบางทีถ้าเราแบบกึกไม่จบอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้เธอ มันจะประหลาดมาก เราต้องต่อให้จบต่อให้มันแบบไม่เต็มแผ่นก็เหอะ แต่เราต้องต่อให้จบ ถ้าต่อจบ มันจะเป็นแบบนี้จ้า มันจะเป็นโค้งๆ แล้วมันก็จะจบแบบนี้น่ารักมาก เห็นไหม ข้างในอาจจะไม่สวยแต่ข้างนอกมาเลยจ้า จรินพรเวอร์ เบล อ่ะ แล้วก็ตั้งเครื่องขึ้นแบบนี้ ปึ้ง ปึ้ง ฟ้าบนะยังไงยังไงมาละมาละ ปึ้ง เหลือไปเหลือไป ปึ้ง ปึ้ง จ้า มาละจ้า นี้ค่ะ ทำเสร็จแล้วทั้งสองข้างทุกช่อนะคะ ลอนก็จะประมาณนี้ ลอนช่วงบริเวณเนี้ยเป็นอะไรที่สำคัญมาก เพราะมันจะอยู่ข้างหน้าเรา มันจะแบบ ถ้าเกิดเรางับผิดจังหวะก็คือรู้เลยนะคะ แล้วก็จะมีลอนที่อยู่ข้างๆนี้ก็จะค่อนข้างสำคัญ เพราะว่ามันจะเป็นแบบลายแบบขอบขอบกรอบกรอบขอบหน้าให้เรานะคะ ต่อไปเนี่ยไอตาจะอยากให้แบบข้างบนมันฟูๆขึ้นมาหน่อยไอตาก็จะใช้ dry shampoo นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีแบบเหมือนเป็นสเปรย์ที่แบบทำให้โคนยกก็ใช้ได้ แต่ก็จะใช้ dry shampoo แบบนี้นะคะ เน้นฉีดที่โคน แล้วมันก็จะแบบขึ้นมาเห็นไหมข้างนี้มันก็จะขึ้นมากกว่าข้างนี้นิดนึง เออ มันก็จะตื่นขึ้นมานิดนึง อันนี้ไปเห็นเทคนิคของช่างทำผมลิซ่าเขาใช้ dry shampoo ในการฉีดโคนผมแต่ว่ามันเลิศ เนี่ยเห็นไหมข้างนี้มันก็จะพองขึ้นมานิดนึงค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราฉีดข้างนี้ด้วย ก็อาจจะฟุ้งกระจายนิดนึงนะคะดิฉันเป็นคนที่ใช้ dry shampoo เยอะค่ะ ชอบเอาไว้ฉีดแบบนี้ นางก็จะยกจะยืนขึ้นมา ตรงไหนไม่เห็นไม่ต้องไปฉีดนะคะทุกคน หรือว่าอาจจะจับเป็นช่อๆ ตามที่เราต้องการก็ได้นะคะ ช่อนี้อยากให้มันยก ยกขึ้น ช่อนี้ยกขึ้น ไม่ต้องยกเท่ากันทั้งหมดก็ได้นะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ถ้าอยากให้ลอนอยู่นานเนาะ นี่เลยจ้ะ สเปรย์ฟิกลอน เพราะว่าลอนแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดแตกปุ๊บเท่ากับพัง แตกนิดเดียวเท่ากับไม่สวยเท่ากับผมยุ่งนะ เพราะฉะนั้น นี่เรา fix ลอนเรียบร้อยนะคะ ก็จะอยู่กับเราทั้งวันเลยนะจ๊ะ และขั้นตอนสุดท้ายไอตาชอบเวลาทำผมทรงนี้นะ เราจะต้องมีแบบกิ๊บเกิบ accessory ให้มันดูน่าลงน่ารักไอตาจะติดแบบสมมติอ่าติดประมาณนี้ เอ
คือผมหนาติดกิ๊บไม่อยู่
อ ถึงผมหนามันกดไม่อยู่ มันกดไม่อยู่ นี่แบบนี้ก็สามารถแบบนี้ได้เล็กๆน่ารัก แต่อย่างดิฉันเนี่ยไม่เล็กๆน่ารักอยู่แล้วเธอยิ่งใหญ่ๆเนี่ยมันจะขึ้นกล้องมันจะแบบออกทีวีสวยเราเป็นดาราสาวดิฉันก็จะนี่เธอเห็นไหมเห็นไหมน่ารักเนี่ย แบลใสใครจะรู้ว่าเราอายุแปดสิบแล้วอะ
เฮ้ยเดี๋ยวไป
เออเยอะเยอะไปเหรอ ใครจะรู้ว่าเราสามสิบแล้วแบลใสเวอร์ไปรับลูกที่โรงเรียนคืองงนึกว่าเป็นนักเรียนด้วยกันนี่จ้า ก็จะเป็นลอนที่ดิฉันชอบทำช่วงนี้เพราะมันทำแล้วมันมันดูน่ารักอ่ะแล้วแบบไม่ต้องแบบมีเทคนิคในการมัดเกล้าอะไรแค่ว่างับลอนให้จังหวะให้ถูกใช้ผลิตภัณฑ์ให้ดีให้สวยให้เหมาะติดกิ๊บนิดนึงเป๊ะ สำหรับลุคนี้นะคะง่ายๆเลยเนี่ยไอเทมที่ตาใช้ก็นี่จ้ะนี่ลอนเมอร์เมดตัวนี้เลยนะคะแล้วก็ Heat Protector นะคะแล้วก็นี่เลย Booster ของ Yves Rocher ให้ผมหนาผมร่วงน้อยลงนะคะ Dry Shampoo นะคะยกโคนให้เขาแบบฟูๆฟ่องๆแล้วก็จบด้วย Hair Fixing Spray ตัวนี้ให้ลอนเขาอยู่กับเรานานๆไม่แตกนะจ๊ะก็ประมาณนี้เลยมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ยากจนเกินไปนะคะก็ไปตามๆกันได้แล้วก็ลองทำใครลองทำแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกหน่อยสิเธอมันเป็นทรงที่แบบทำให้เราดูแบบอ่อนเยาว์จริงหรือไม่ใช่หรือมั่วคอมเมนต์บอกกันสำหรับวันนี้ที่ฉันไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปโรงเรียนต่อละวันนี้มีกีฬาสีที่โรงเรียนสีม่วงเอ๊ ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขาเอ้ยจะต้องสำเนียงเหินๆอีกนะบ๊ายบาย
If you wanna be loved, just be yourself.
ควันท่วมปะ วิดีโอควันท่วมปะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
วิดีโอควันเลิศเกิน
ดีนะคนดูไม่ได้กลิ่นอ่ะ
เออ
ซึ่งเป็นกลิ่นไหม้ด้วยซ้ำ
กลิ่นไหม้หอมไหม้อะ